โอเคนะผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ใน เกมหมูมะนาวนะครับ หรือว่า Red Alert 2 นะครับผมวันนี้เราก็ นะครับ เราจะมาเล่นเกมนี้นะครับท่านผู้ชมไปเริ่มเล่นเกมไปเลยคลิปมันจะได้ไม่ยาว โอเคมันต้องยาวอยู่เลยนี่ มาผม โอเค สร้างฐานตรงนี้เลย
New construction options.
โอเคไป โอ้เดี๋ยวก่อน อีกแล้วมันเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยผมลืมปรับอย่างเงี้ยเนี่ย fast เมนู โอเค โอ้โหนี่ยิ่งช้ากว่าเดิมเลย น่าจะเอาเป็น ระดับ2แล้วมั้งครับ โอเค โอเค faster มา โอเค สวย มาท่านผู้ชมนะ ต่อไป Tesla Reactor มา
Building.
หัน
Construction complete.
โอเค what section complete นะครับ วางตรงนี้ไปเลยนะครับ
New construction options.
มาอ๋อนะครับ barrack ก็ต้องสร้างด้วยด้วยว่า
Building. Unable to comply. Building in progress.
โอเค มาเราแป๊บนึงนะครับ นี่ผม ให้ทหารเดินไป เฮ้ยเราเจอทองเฮ้ยเจอเพชรด้วย สวย
Construction complete.
นะครับวางไว้ตรง นี้
Cannot deploy here.
นะครับ แล้วก็ไป
New construction options.
อันนี้นี่อะไรวะ barrack barrack นะครับ
Building. Construction complete.
โอ้โหมันมาเก็บเพชรละ barrack นะผมสร้างตัวตรงนี้นะครับ
New construction options.
โอเคต่อไป war factory สร้างมาครับผม
Building.
มาทหารเมื่อกี้เดินไปนะครับขอให้สร้างหมาเปิด map มา
Training.
สร้างหมาเปิด map ไป
Unit ready.
จะสร้างเยอะทำไมวะ มันก็ conscript ไป4คน engineer สัก2 คน
Unit ready.
เทสลาเยอะ
Unit ready.
โอเคมาครับ
Construction complete. Unit ready.
โอเคไปเลยไปเลยไปเลย มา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 
Unit ready.
Unit ready รัวๆเลย
Unit ready.
มามามาอันนี้อะไรเนี่ยโอเค War Factory นะครับ สร้างได้แล้วนะครับปั๊บสร้างไปเลยนะผม
Unit ready. Warning, chronosphere detected.
ต่อไปนะ โอ้
Unit ready.
ผมสร้างไปแล้วผมจะสร้างไปทำไมวะ
Building. New construction options.
อันนี้ผม War Miner นะครับ
Unit ready.
ต่อไป Rhino Tank แล้วก็ Flak Tank เธอโดรนสร้างที่อย่างละ2ไป อันนี้สิ่งว่าการเราต้องสร้างเลย Flak Cannon
Building. Unable to comply. Building in progress. Unit ready.
มา unit ready นะครับผมมาสร้างมาครับ
Insufficient funds.
เอ้าไม่มีตังค์แล้วโอ้โห เฮ้ย ไม่เจอตังค์จากไหนมาวะ อัน โอ้ขายนี้นึง
Structure sold.
โอ้โหตังค์หมดเลย ตังค์หมดเลย โอเคโอเคมามามา มานี่เรามานี่กัน
Construction complete.
มาไอ้สองไอ้ตัวนี้มาเอ้า
Unit ready.
ตรงไหนมีเพชรบ้างไหมนะ มันเงี้ยมันเงี้ยมันเงี้ยมาเงี้ยมา ซิมันจะมีเพชรหรือเปล่า เฮ้ยยังไงนี่เราเจอมาแล้วเจอมาแล้ว
Ready.
โอ้อันนี้มันของเรานี่หว่า โอเคมาเก็บตรงนี้นะครับ ตรงนี้อะไรเนี่ย เก็บ flak cannon นะครับวางไว้ตรงนี้ไปเลยนะครับ ใกล้ๆ barrack นี่เลยดีละ สิ่งที่การสร้างไว้
Building. Unable to comply. Building in progress.
แล้วพวกเรามันอยู่ไหนกันวะนะ เอาอย่างนี้นะครับ
Warning, chronosphere activated.
มันอยู่แถวนี้กันแน่ๆเลยว่ะ
Warning, weather control device detected.
โอเคมาเซ็นที่การสร้างได้แล้ว
Construction complete. Unit ready.
มาเซ็นที่การสร้างไว้ตรง
Unit ready.
หน้าฐานนี้แม่งเลย นะครับ โอเค มาสร้างแฟคทอรี่
Unit ready.
มีแต่ของดีๆว่ะมาเลย
Unit ready.
เอ้ยเดี๋ยวขอไอ้ engineer
Unit ready.
นี่มาซ่อมมาซ่อม โอเคมา เริ่มมีชั้นเชิงว่าเราจะมีโอกาสชนะอยู่ นะครับมา Service Depot for Factory Tesla Reactor อะไรดีวะ
Bridge repaired.
เรดาร์แล้วกันนะเรดาร์ใช่แหละไม่เป็นไร
Building.
นี้สร้าง wall
Building. Unable to comply.
สร้างนี้บ้าง skip
Building in progress.
engineer 2
Construction complete.
ไอ้โน้แทงมาเยอะแม่งเลย
Insufficient funds.
เวลาไม่มีตังค์แต่เราก็มีเหมือง โอ้ยเหมือง
Unit ready.
หมดแล้วนี่หว่า นี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว
Unit ready.
โอเค โอเคเราสร้างสะพานเสร็จแล้วนะครับ ให้พวกนี้มันมา สวัสดีครับ
Unit ready.
มันพูดอย่างนี้หรือเปล่าวะ มาไปเฮ้ยเจอฐานมาแล้ว สวยเจอฐานแล้วครับ
Unit ready.
โอเคฐานมันเป็นยังไง โอเคเลยแป๊บนึงนะครับสร้างก่อนสร้างก่อน
Cannot deploy here.
นี่
Low power. Ore miner under attack.
low power
New construction options.
อะไรวะ Battle Lab Tesla Reactor อะ
Building.
เผื่อมันจะช่วยได้ เพื่ออะไรวะเนี่ย Tesla โค
Building.
เสาเทสลาไป เลย
Unit ready.
มา
Construction complete.
โอเคมา ผู้ทหารพวกนี้แล้วก็ให้มันบุกไว้ อยู่ไหนกันวะ ผมว่ามันไม่ได้อยู่ในรัศมีที่มันจะยิงได้หรอก สวยมาแล้วครับ แต่วันนี้ไอ้พวกนี้ ไม่ต้องอยู่เฉย โจมตีเลยครับ เจซ่า reactor อีกแล้ว จะทำไงให้เรามีพลังงานใช้ได้เยอะ โอ้ โอ้รถถังโคตรเยอะ
Warning, lightning storm created.
โอ้ยอะไรวะนะ
Unit promoted. Unit lost. Low power.
โอ้โห ถ้ามึงจะปล่อยมาขนาดนี้มึงพังบ้านกูเละทิ้งเลยไหมเนี่ย โอ้ my god จบแล้ว เอาไงดีวะเนี่ย เจซ่า reactor
Building.
โอ้โหจบแล้วครับจบแล้ว ทำมาจะอย่างนี้เอ้ยได้ โอ้เราไม่มีเอ้ยรถนี่ไง
Insufficient funds.
เฮ้ย นี่เป็นยังไงเออ มันอยู่ไหนเงี้ยเนี่ย หาเรา ไป บุก
Unit lost.
เดี๋ยวโจมตีโจมตีโจมตี ตีมาแล้วมาแล้ว มันสร้างไงไปเลยเนี่ย ยิงก่อน โอเคพังเรียบร้อย
Unit promoted. Unit lost.
โจมตีโจมตีมันนี่เราโจมตีโจมตีไปไง พังโคตรเร็ว
Unit lost.
โอ้โห
Unit promoted.
โอ้โห
Unit lost. Unit lost.
โอ้โห อุ้ยมันมาว่ะ เฮ้ยรถถังรถถังรถถังมา
Unit lost.
ถังมาแล้วถังมาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
Unit lost.
โอ้โห ทีมเละละเละละเละละ โอเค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  ใจเย็นครับใจเย็น เราโอ้โหเราสร้างอะไรไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ยเรามีนี่หว่า <laughs> โคตรเยอะ มายังไงยังไงดีครับ ไม่ได้ไม่ได้
Warning, chronosphere activated. Unit lost.
มาเอายังไงดีครับยังไงดี โอ้โหรถถังมันยังเยอะจังเลยเลย ไม่มีแล้วบ้างกะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโจมตีมึงมือ
Unit lost.
เป็นไรวะ
Insufficient funds.
โจมตีดิวะ
Ore miner under attack.
เรียบร้อยแล้วเฮ้ยเรียบร้อยโอ้โหพังรัวๆผมจังหวะนี้
Unit lost. Our base is under attack.
นะครับ โจมตีสุด
Ore miner under attack.
แรงนะครับตัวนี้
Our base is under attack. Unit lost. Building captured. Unit lost. Our base is under attack. New construction options.
โอ้โหแพ้มันเลย
Unit lost.
เรียบร้อย
Unit lost.
เอาเฮ้ยรถแร่ เวนี่มาทำไม
Ore miner under attack.
วะ
Our base is under attack.
พลังรถแร่ดูซิมันจะใช้ได้ไหมโอ้โหเล่ทุกอย่างเลย
Unit lost.
อะไรวะโอ้โห ขาเละเดี๋ยวนี้
Our base is under attack.
นี่ไงมันมาเนี่ยโอ้โห เราไม่ได้ อันนี้คำสั่งมัน
Unit lost.
โอ้โห เรียบร้อยครับ
Unit promoted.
คุณมาโคตรเยอะ มาทำอะไรกันวะเนี่ย
Our base is under attack. Unit lost.
ยิงมันยิงมันยิงมันโอ้โห
Our base is under attack.
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
Unit lost.
รู้สึกว่าทางนี้จะแพ้ว่ะ
Unit lost. Our base is under attack.
เราไม่ยอมเรา ไม่ยอมเราไม่ยอมโอ้โห
Unit lost.
เราแพ้ผมท่านผู้ชม แต่ก็ได้อะไรเยอะเนี่ยเนาะ30,000 แต้มก็ยังดีอยู่ โอเคโอเคนี่แหละนะครับมา ขนาด easy นี่มี่ยังแพ้ดูสิ easy นี่มี่ยังแพ้ไม่รู้จะพูดยังไงละ โอเคนะผมก็คลิปนี้ผมก็จบไปแล้วนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ กับคลิปนี้ไปนะครับบ๊ายบาย